แซ่บค่ะแซ่บ ทานคู่กับน้ำพริกกับขนมจีน ส้มตำ แซ่บทุกเมนูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวรุตาอีกแล้ว วันนี้หลังจากที่ไปเก็บผักเสี้ยนมานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดองกันค่ะ ดองผักเสี้ยนฝรั่ง วรุตาได้มาเต็มกะละมังเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดองกันเลยค่ะ เริ่มแรกเดี๋ยวเราต้องนำไปล้างก่อนนะคะ ผักทุกอย่างที่เก็บมาจากป่า เราจะต้องล้างเป็นอันดับแรกเลยค่ะ ไปล้างกันเลย เก็บมาเยอะมากเลยค่ะ แน่นเต็มกะละมังไปหมดเลยค่ะ โอ้โห แบบ กินกันคงแบบสะใจมากเลยงานนี้ เมื่อล้างเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาเตรียมขยำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็นี่เกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปเลย แล้วก็เริ่มขยำกันค่ะ ขยำจนทำให้ผักของเราช้ำนะคะ การดองผักเสี้ยนฝรั่งเวลาขยำระวังด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีน้ำมันระเหยด้วย จะทำให้เราแสบตาค่ะ ผักเริ่มช้ำแล้วค่ะ ก่อนขยำระวังนะคะ หาแว่นตามาใส่กันน้ำมันระเหยเข้าตาด้วยค่ะ จะทำให้เราแสบตานะคะ เดี๋ยวต้องใส่เกลืออีกหน่อย ผักลดลงไปเหลือครึ่งนึงแล้วค่ะ หักโปรหักโปรเปรี้ยเปรี้ย เมื่อเราขยำจนได้ผักเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ผักช้ำขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาล้างน้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอานำมาขึ้นน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปขยำกับเกลืออีกรอบนึงค่ะ ตอนขยำนี่ก็ใช้แรงมือนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ผักช้ำแล้วก็เกลือเข้าไปอยู่ในผักด้วยค่ะ เพื่อที่จะทำไม่ให้ผักของเรา เน่านะคะ ในช่วงระหว่างการดองค่ะ ถ้าถึงเกลือนะคะ ก็จะทำให้ผักของเราเนี่ย กรอบ อร่อยแล้วก็อยู่ได้นานด้วยค่ะ นี่ค่ะ ผักเสี้ยนดองของวรุตาเริ่มสวยแล้วค่ะ เริ่มสวยแล้ว คั้นอีกหน่อยนึงค่ะ ใครที่ มีแรงมือไม่พอใช้แรงผู้ชายก็ได้นะคะ ใช้แรงสามีค่ะ ช่วยขยับให้หน่อย โอเค ได้ขนาดนี้ เดี๋ยววรุตาลองชิมนิดนึงค่ะ เอาอันเล็กๆว่ารสชาติเขาจะเป็นแบบไหน กรอบ ขมนิดๆ เค็มหน่อยๆ อร่อยค่ะ เดี๋ยวรุตาจะมาปั้นใส่ภาชนะ แล้วก็เดี๋ยวจะปิดฝาค่ะ ตอนนี้บรรจุอยู่ในภาชนะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว วรุตาก็จะใส่น้ำซาวข้าวลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปให้ท่วมเลยนะคะ เต็มเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวปิดฝาแล้วก็ทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันค่ะ ผ่านไปแล้ว 5 วัน ผักเสี้ยนดองของวรุตาเป็นแบบไหนมาดูกันเลยค่ะ นี่ เปลี่ยนสีจากสีเขียวมาเป็นสีเหลือง รสชาติน่าลิ้มลอง มาลองกันเลยค่ะว่า การดองผักเสี้ยนฝรั่งครั้งแรกในชีวิต เป็นแบบไหนรสชาติจะอร่อยขนาดไหน มาชิมกันเลยค่ะ กลิ่นเปรี้ยวออกเลยค่ะ วรุตาทิ้งไว้ 5 วัน ไม่มั่นใจว่ามันจะเปรี้ยวหรือเปล่า ก็เลยทิ้งไว้นานหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่านี่ค่ะ นี่ค่ะ ตื่นเต้น เปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยวจี๊ด อร่อยมากๆเลยค่ะ เหมือนผักเสี้ยนบ้านเราเลย วรุตาทำสำเร็จแล้วเนี่ย อร่อยมากๆเลยค่ะ ทานคู่กับน้ำพริก กับขนมจีน ส้มตำ แซ่บทุกเมนูเลยค่ะ เด็ดสะระตี่เลย ใครที่ยังไม่ได้ไปเก็บมาดองรีบจะนะคะ แซ่บค่ะแซ่บ เก่งจริงๆเลยนะเรา และอีกอย่างหนึ่งวรุตากำลังจะบอกว่า เวลาไปเก็บผักเสี้ยนฝรั่งพยายามเอายอดอ่อนๆของเขามานะคะ เพราะเวลาถ้าเรายอดแก่มาแล้วก้านมันแก่แบบนี้ เวลาเราเคี้ยวแล้วเราจะเคี้ยวลำบาก แต่ถ้าเป็นยอดอ่อนแล้วก็เคี้ยวกรุบเคี้ยวกรุบค่ะ อร่อยจริง อร่อยจริงๆเลยค่ะ รีบไปซะ ก่อนจะสาย ก่อนจะอดปีนี้ค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปนั่งทานผักเสี้ยนฝรั่งดองต่อแล้วค่ะ แซ่บอดใจไม่ไหว อย่าลืมเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สุขกายสุขใจค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย